คือคุณแม่แฟนครับคุณแม่อ๋อคือคุณแม่ยายครับไปตรวจโรคนะฮะเพราะว่ามีอาการปวดท้องเรื้อรัง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคุณหมอไปหาหมอหลายครั้งให้ยาปวดท้องมาก็ไม่ดีขึ้น จนสุดท้ายคุณหมอจับสแกน MRI แล้วก็เจอว่าเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ระยะเริ่มต้นก็สั่งคีโมทันทีเลยครับ แล้วทีเนี้ย ก็ทำการคีโมโดยการใช้คีโมแล้วก็ยามุ่งเป้าสุดท้ายเนี่ยมีผลข้างเคียงนะครับมีอาการผมร่วงทานข้าวไม่ได้ไม่ค่อยมีแรงมีอาการอาเจียนบ่อยอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงได้บ้างที่เราจะหาผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติสักตัวหนึ่งนะครับที่สามารถจะทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงขึ้นได้ เราก็เลยเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าเรามีงานวิจัยนะครับที่ทำในแลบทดลองนะครับในมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับแล้วตอนนี้เรากำลังทำวิจัยที่เกี่ยวข้องกับทำวิจัยในมนุษย์ด้วยนะครับซึ่งถ้าทดลองผ่านเนี่ยเราก็จะมีวิจัยที่เกี่ยวข้องในมนุษย์เพิ่มขึ้น และที่สำคัญคือเราเอางานวิจัยตัวนี้ครับไปส่งประกวดที่ประเทศโรมาเนียนะครับในงาน Euro Invent นะครับซึ่งเป็นงานประกวดนวัตกรรม และก็ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลมาด้วย ดังนั้นนะครับอยากจะให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นได้ครับตอนได้ต้องบอกว่าดีใจมากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นคนไทยเนาะเราก็รู้สึกว่าเราพอเป็นงานต่างชาติเนี่ยเรารู้สึกว่าเราแค่ไปประกวดก็ดีแล้วนะครับได้สิทธิ์ไปประกวดก็ดีแล้วแต่ว่าดันได้รางวัลมาด้วยก็รู้สึกภาคภูมิใจมากๆครับณตอนนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะจัดงานนี้เราได้ทำการแจกจ่ายนะครับให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งนะครับแล้วก็มีการเก็บเคสไว้ ซึ่งมีคนหนึ่งครับที่ได้ผลลัพธ์ค่อนข้างน่าสนใจมาก มาร่วมงานวันนี้ใน part 2ด้วยนะครับซึ่งเขาจะมาเล่าประสบการณ์ครับว่าหลังจากทานไปแล้วมีสุขภาพดีขึ้นยังไงบ้าง แล้วเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นยังไงบ้างครับ
ก็จากข้อมูลสถิติที่เรา รวบรวมจากทั่วประเทศเนี่ยนะครับ ก็จำนวนผู้ป่วย แล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตจากมะเร็งเนี่ยก็เพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ แล้วก็มี สิ่งที่เราค่อนข้างจะกังวลอยู่ก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของสภาวะโลกร้อน ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็บางคนก็บอกว่าเป็นสภาวะโลกเดือด นะครับ อันนี้ก็จะส่งผลกระทบต่อปัจจัยการดำรงชีวิตของคนเรา โดยเฉพาะคนไทยเรามากนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่น ฝุ่น PM 2.5 นะครับ ซึ่งตอนนี้เหมือนจะ มีปัญหาทุกปี แล้วก็มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ รวมทั้งการที่สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปก็ทำให้ โรคของสัตว์ โรคของแมลงนะครับ ก็เพิ่มเปลี่ยนแปลงไปขึ้นมากขึ้นนะครับ ก็เลยอาจจะมีการใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ หรือเรื่องของปุ๋ยเคมีต่างๆ เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราเกรงว่าจะทำให้เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดมะเร็งเพิ่มมากขึ้นในประเทศไทยครับครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่า เราอย่าไปคิดว่าโอ้ยกลัวว่าเดี๋ยวไปตรวจแล้วจะเจอโรค นะครับ แต่การที่เราไปตรวจสุขภาพประจำปีแล้วเราทำให้เกิด ที่รู้ว่าเป็นโรคอะไรตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเนี่ย มันจะง่ายต่อการรักษา แล้วก็มีโอกาสที่จะรักษาหายได้มากกว่าปล่อยทิ้งไว้จนกระทั่งมันลุกลามเป็นปัญหาใหญ่โตนะครับครับ ก็คิดว่าคงจะต้องดูแลสุขภาพตนเองเป็นเบื้องต้นนะครับ ปัจจัย 4 ที่ผมได้เคยกล่าวไปแล้วนะครับ เรื่องอาหาร นะครับ เราก็ควรจะเลือกบริโภคอาหารที่ มีคุณประโยชน์ นอกจากนี้ก็เลือก บริโภคสมุนไพรเครื่องเทศนะครับ ซึ่งมันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ แล้วก็จะช่วยยับยั้งหรือป้องกันการเกิดมะเร็งได้ครับ
พอรับทราบแล้วก็เข้าไปศึกษาเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ในนี้ก็ต้องบอกว่ามันดีสำหรับผู้ป่วยอย่างที่พิมบอกว่าบางคนจะเหมือนแบบไม่กล้าออกไปใช้ชีวิต การใช้ชีวิตยากลำบาก แต่ถ้าหากว่ามันมีบางอย่างที่มันมาช่วยฟื้นฟูในช่วงขณะที่เรากำลังรักษาหรือว่าให้คีโมอยู่เนี่ยทำให้ร่างกายเราแข็งแรง มันก็คงเป็นประโยชน์กับผู้ป่วยจริง ๆ ค่ะค่ะ ก็อย่างที่คุณหมอพูดถูกต้องที่สุดเลยคนรอบข้างชอบไม่กล้าตรวจ ไม่กล้าตรวจสุขภาพเพราะกลัวเจอ พิมจะบอกเลยว่าการตรวจสุขภาพสำคัญที่สุด แล้วก็อย่างที่คุณหมอพูดเลยค่ะ ตรวจเร็วเจอเร็วรักษาได้เร็ว บางคนแบบ มาเจออีกทีคือแบบรักษาไม่ทันแล้ว มันไม่คุ้มเลยกับการที่เราจะเสียเวลาไปตรวจสุขภาพสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับใครที่กำลังเจอโรคร้ายไม่ว่าจะโรคอะไรก็ตามพิมก็อยากให้มีกำลังใจชีวิตเราสำคัญคนรอบข้างเราก็อยากเห็นเรามีชีวิตต่อไปฉะนั้นเราเองก็ต้องสู้ค่ะ นะตอนนั้นก็คืออย่างที่บอกว่าเราก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากการที่เราต้องแบบให้กำลังใจตัวเอง เพราะเราก็อยากจะหายค่ะ เราก็ต้องรักษาไปตามกระบวนการที่คุณหมอเขาวางแผนให้เรา ฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาสนใจสุขภาพจิตตัวเองไม่งั้นมันจะดาวอ่ะ เพราะว่างานก็ไม่ได้ทำนอนอยู่บ้านก็รู้สึกเป็นภาระคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายอย่างมันก็เกิดขึ้นพิมก็เชื่อว่าทุกคนแบบอาจจะมีหลายความรู้สึก แต่เชื่อเถอะว่าอดทนนิดนึงแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองแล้วมันก็จะผ่านไปได้ค่ะ จริงๆให้หมั่นสังเกต ร่างกายตัวเองค่ะบางอย่างคือร่างกายมันจะบอกเรานะเวลาเราผิดปกติอะไรไปนิดนึงโดยเฉพาะผู้หญิงอะค่ะพิมรู้สึกว่าในเรื่องของช่องท้องมดลูกรังไข่อะไรเงี้ยมันจะมีบางอย่างบอกเราแล้วก็หัดสังเกตแล้วอย่ามองข้ามมันอะไรนิดนึงที่ร่างกายเขาบอกเราเขาเตือนเราเราก็ต้องรีบไปหาคุณหมอไปพบแพทย์เลยดีกว่าค่ะ
ฝากไว้นะครับผลิตภัณฑ์ LAB FARM นะครับสำหรับใครเนี่ยที่อาจจะยังไม่ได้เป็นโรคมะเร็งหรือว่าเป็นโรคร้ายนะครับคือยังไงสุดท้ายเนี่ยก็ต้องดูแลร่างกายให้แข็งแรงดังนั้นผลิตภัณฑ์ LAB FARM เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกอีกหนึ่งตัวช่วยแล้วกันนะครับที่สามารถทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงเพราะเมื่อร่างกายเราแข็งแรงครับเราก็สามารถต่อสู้กับโรคร้ายได้ทุกโรคแน่นอนครับ
พิมแนะนำรวมๆแล้วกันว่าอะไรที่ ดีกับสุขภาพแล้วก็หาข้อมูลแล้วหาเรื่องราวเขานิดนึงอย่าแบบอย่าทานแบบสุ่มสี่สุ่มห้าหรือว่าไม่ได้ศึกษาก่อนอะไรที่มีคุณภาพเราก็เลือกเอาใส่เข้าร่างกายก็จะดีที่สุดค่ะ